น้องวินเซนต์ ลูกชายบี มาติกาหล่อตี๋ผิวดีสมเป็นทายาทหมื่นล้าน หล่อผิวดีสมเป็นทายาทหมื่นล้าน น้องวินเซนต์ ลูกชายบี มาติกา หล่อตี๋โตเป็นหนุ่มแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะอายุครบสองขวบแล้วสำหรับน้องวินเซนต์ เด็กชายณกรณ์ จุรางกูล ลูกชายสุดที่รักของอดีตนางเอกดังบี มาติกากับสามีไฮโซตระกูลดังกร กรกิจ จุรางกูล และหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของแม่บีก็จะคอยอัปเดตความน่ารักของลูกชายอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดสาวบีพร้อมด้วยสามีหมื่นล้าน กร กรกิจ พาลูกชายสุดหล่อบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนประเทศญี่ปุ่น พร้อมอวดภาพน้องวินเซนต์รัวๆ ให้เหล่า เอฟ ซี ชื่นอกชื่นใจทริปนี้ ดูเหมือนว่าอาตี๋น้อยจะ happy enjoy มากๆ ยิ้มหวานไม่หยุดเลยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าบี มาติกา อรรถกรศิริโพ เป็นหนึ่งทีมเพจแม่สื่อแม่ชัก คอยเสนอโปรไฟล์คนโสดให้ได้มาพูดคุยทำความรู้จักกัน ซึ่งบี มาติกามาเล่าในรายการแฉถึงที่มาที่ไปในการทำเพจ รวมไปถึงความสำเร็จในการจับคู่ให้กับทั้งคนในและคนนอกวงการ เพจแม่สื่อแม่ชักเพิ่งทำได้ ห้าถึงหก ปีแล้ว เผอิญว่าเพื่อนเป็นคนชอบจับคู่ แล้วเราเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เห็นใครโสดเราก็อยากจับคู่ให้ เลยทำเพจกันขึ้นมา ซึ่งเพจเราเป็นสถานที่ประชาสัมพันธ์เฉยๆ ใครโสดก็มาประชาสัมพันธ์ ส่งโปรไฟล์มา แต่เราไม่ได้ติดต่อให้เขานะ ให้เขาไปติดต่อกันเอง ใครชอบใครยังไงไปดีลหลังไมค์กันเอง เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ได้หลายคู่มากๆ ในวงการบี มาติกาก็แนะนำจับคู่ให้กับหลายคน เท่าที่เล่าได้ ที่แต่งกันไปแล้วก็มี กัน กันตถาวร พลอย อัยดา บีเป็นเพื่อนของทั้งกันและพลอย บีไปงานวันเกิดพลอย แล้วบีก็เลยโทรไปชวนกัน พอกันมาเจอพลอยกันก็มาสะกิดบี อืม น่ารักเนอะ บีก็ดิวให้ สุดท้ายก็คบกันจนแต่งงานมีลูก เราก็ดีใจที่เห็นเขาประสบความสำเร็จในความรัก